สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีสิงห์กันนะคะในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมนะคะก็เป็นช่วงจังหวะแห่งการเปิดตัวที่ดีแล้วนะคะเพราะวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพฤหัสบดียกย้ายเรือนนะคะจากเรือนอริขึ้นสู่เรือนปัตตนินะคะ พระพฤหัสบดีเป็นเจ็ดราบโดยหมายได้ง่ายดายด้วยปัญญานะค่อยๆคิดค่อยๆทำนะก็จะ บริหาร การดำเนินชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างดีนะไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะในเรื่องของการเรียนการศึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือนะที่ป่วยที่ไข้ก็จะพบยาดีหมอดีนะมารักษาให้หายได้นะมีโอกาสที่ดีเนี่ยเรียกว่าชีวิตที่มันมืดมนหรือชีวิตที่มันยังหาทางออกไม่ได้ก็จะหาทางออกได้คราวนี้เองเพราะฉะนั้นเป็นช่วงการเปิดดวงของเจ้าชะตาราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ทีเดียวความยุ่งยากต่างๆจากดาวเล็กดาวน้อยเนี่ยเนี่ยนะคะก็คือเอ่ออย่างกับดาวเจ้าชะตาเนี่ยคือดาวตัวเองเนี่ยนะก็เป็นไฟตกน้ำนะคะไปสถิตอยู่ในราศีพิจิกเรือนน้ำนะคะเดี๋ยวหลังจากวันที่สิบหกธันวาคมแน่ไปสถิตที่ ราศีธนูนะไฟในเรือนไฟสุกสว่างนะความสว่างนั้นมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มจากดาวพระพฤหัสบดีแล้วยังเพิ่มจากดาวพระอาทิตย์อีกนะคะดาวการเงินสิเมื่อโชคดีแล้วเนี่ยจะมีการใช้จ่ายสูงแหละนะคะเพราะว่าท่านจะเดินเป็นน้ำในเรือนไฟแล้วนะคะส่วนดาวพระอังคารเนี่ยท่านสถิตเป็นปรเกษตรอยู่ที่ราศีตุลนะแต่หลังจากวันที่สี่ธันวาคมเนี่ย ดาวพันธุนะคือดาวพระอังคารจะกลับบ้านแล้วนะในราศีพิจิกนะคะได้ทั้งเกษตราธิบดีแล้วก็ทั้งเทวีโชคเพราะฉะนั้นจะมีวาสนาในเรื่องบ้านรถอสังหาริมทรัพย์หรือการเดินทางเพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเจ้าชะตามีวาสนาอยู่แล้วแต่ว่า ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูซะแล้วในช่วงปลายปีนะคะแต่ ดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งที่งดงามจากดาวพระศุกร์ที่ได้ตำแหน่งมหาจักรเนี่ยดาวยงยศเนี่ยนะคะขึ้นสู่ดาวอุดมเกณฑ์นะในตำแหน่งเทวีโชคเนี่ยนะคะทั้งศุกร์และเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่งดงามนะย่อมให้คุณแก่เจ้าชะตา อย่างเช่นบอกขายทรัพย์สินเนี่ยขายทรัพย์สินได้ก็จะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะดาวพระเสาร์เนี่ยวาสนาในเรื่องอสังหาริมทรัพย์แล้วดาวพระอังคารเนี่ยก็เป็นดาวที่เรามีวาสนาในเรื่องบ้านรถนะหรือว่าคุณแม่ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดขึ้นกับเจ้าชะตานะคะและดาวพระเกศเนี่ยก็สถิตอยู่ในเรือนราภะเทพเทวาอารักษ์ประทานพรนะในช่วงปลายปีนี้เนี่ย ถือว่าเป็นช่วงจังหวะแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงาน ความรักคู่ครองการเดินทางการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆจะผ่านได้ข่าวข่าวที่รอคอยก็จะสมหวังแล้วจะได้ข่าวดีว่าอย่างนั้นถึงจะมีการเดินทางจะมีคู่ครองจะได้บุตรหลานบริวารอย่างนี้เลยนะคะก็ถือเป็นช่วงจังหวะที่ ก้าวไปสู่ความเจริญของชีวิตอย่างแน่นอนของชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์แต่เฉพาะในเรื่องของการเงินนะอาจจะมีการใช้จ่ายสูงนะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้มานะคะจากที่เจ้าชะตาตกน้ำก็จะไปสู่ไฟในเรือนไฟปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะคลี่คลายไปในที่สุดนะคะสิ่งที่รอคอยก็จะสมหวังนะได้คู่ได้บุตรสมดังความปรารถนาและจะมีการเดินทางไกลที่ป่วยที่ไข้ก็จะหายนะคะแต่ก็ระวังในเรื่องของสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ไว้บ้างนะคะหรือมีการจากไกลญาติผู้ใหญ่อันเป็นที่รักก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์เนี่ย เป็นผู้ที่สานฝันตัวเองให้ประสบความสำเร็จดังปรารถนาทุกประการนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ